สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมจะพูดถึงรถขุดคูโบต้า เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม สี่ นะครับ ซึ่งเป็นรถขุดที่เปิดตัวทางโซนยุโรปนะครับ ก็จะมาบอกถึงข้อมูลนะครับ เปรียบเทียบกับ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง สาม ที่จำหน่ายในบ้านเรานะครับ ซึ่ง เก้าหนึ่ง สาม ได้ขายมาหลายปีแล้วนะครับคาดว่าทางคูโบต้าในประเทศไทยก็คงจะเตรียมนำรถขุดรุ่นใหม่มา ซึ่งผมคาดการไว้ว่าน่าจะเป็น เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม สี่ เนี่ยแหละครับ แต่ส่วนออปชันมันจะเหมือนตัวที่อยู่ในคลิปนี้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับผม เรามาดูเรื่องตัวเครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับ เครื่องยนต์รหัสนะครับ ดี หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม เป็นตัวเครื่องยนต์ที่เริ่มต้นรหัสเหมือนกันนะครับ แต่จะแตกต่างตรงรหัสด้านหลังนะครับ ในส่วนของ เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม สี่ นั้นจะเป็น เอ็ม ดี ไอ อี สี่ นะครับ อาจจะเป็นรหัสเครื่อง Direct Injection แล้วก็ขายในโซนยุโรปผ่านยูโรสี่นะครับ ส่วน เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง สาม ที่ขายในไทยนั้นจะเป็น เอ็ม บี เอช ที เอช วัน นะครับ อัตราแรงม้าตัว เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม สี่ นั้นจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ แต่ว่า เค เอ็กซ์ ที่ขายในบ้านเรา เก้าหนึ่ง สาม จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหก นะครับแรงม้าต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะเป็นที่ตัวเครื่องยนต์จะต้องทำให้ได้มาตรฐานยุโรปนะครับ แรงม้าก็เลยลดลงนะครับ คาดว่าถ้ามาจำหน่ายในเมืองไทย แรงม้าก็น่าจะมากกว่านี้นะครับ ให้ต้องต้องคงจะต้องใกล้เคียงกับ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง นะครับส่วนความกว้างนะครับ ทั้งสองรุ่นจะกว้างเท่ากันนะครับ เมตรห้าสิบห้านะครับ ส่วนความยาวก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าพื้นฐานก็อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด เมตรนะครับ ในรหัส เค เอ็กซ์ นะครับของคูโบต้านั้นจะเป็นรถขุดที่ท้ายยื่นแขนยาวนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยระหว่างรหัส เค เอ็กซ์ แล้วก็ U มันต่างกันยังไงนะครับ ก็เข้าไปดูคลิปเก่าก่อนหน้านี้ได้นะครับ ผมทำข้อมูลไว้แล้ว เพราะว่าคูโบต้านั้นจะมีรหัส เค เอ็กซ์ รหัส U แล้วก็รหัส อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แบ่งเป็น สาม ตัวนะครับสำหรับข้อมูลวันนี้ก็เป็นข้อมูลเพียงคร่าวๆนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าสนใจเพิ่มเติมก็สามารถหาข้อมูลได้นะครับจาก Google สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม ฝากกดติดตามฝาก Subscribe ด้วยนะครับ